เบียร์ พร้อมพงษ์ร้องเพลงใหม่ที่มีชื่อว่าหนังสือที่บ่มีเสียงสินะเป็นเพลง พบพ้อกับประดาอีกแล้วพี่น้องในช่วงเม้าท์มอยคนดังออนไลน์เก่าน้องมุนีประดากามาถ่ายรายการเนาะอยู่ห้วยนะจ๊ะพี่น้อง แล้วก็อยู่ในต้นมองต้นไม้เนาะตอนนี้คือประดาก็อยู่แถวห้วย แล้วก็อยู่บริเวณอ่าที่ดินของประดาที่มีต้นไม้เนาะที่เราไม่สามารถตัดต้นไม้ได้นะจ๊ะของรักของห่วงเนาะต้นไม้หลายพี่น้องอ่าสำหรับวันนี้ประดาก็จะมาเม้าท์มอยหอยสังสำหรับเบียร์ พร้อมพงษ์คือเก่าเนาะเพราะว่าเบียร์ พร้อมพงษ์ก็จะมีผลงานเพลงเนาะที่เป็นเพลงใหม่หนังสือที่ไม่มีเสียงเนาะเป็นแบบว่าตัวหนังสือที่ไม่มีเสียงสินะเป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งที่กำลังจะให้ทุกคนได้ฟังกันแต่ว่าเรื่องราวของการแสดงเนาะไม่ว่าจะเป็นผลงานร้องเพลงเบียร์ พร้อมพงษ์กับเป็นอีกหนึ่งดีกรีของนักร้องเสียงดีและการนักร้องคุณภาพอีกหนึ่งคนรวมถึงเบียร์ พร้อมพงษ์ก็ได้เล่นละครด้วยนั่นคือนางฟ้าลำแคนนั่นเองเนาะผู้ใดได้เบิงนางผ่าน <laughs> ผู้ใดได้เบิงละครนางฟ้าลำแคนทางช่องวันสามสิบเอ็ดเนาะก็คือจะมวนซืนโฮแซวเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ประดากาอ่า
กูไม่ได้เบิ้ง
มาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่ ท่ามกลางธรรมชาติที่มีต้นหมอกต้นไม้เฮาก็มาเม้าท์มอยศิลปินที่เฮามากเนาะพี่น้องเนาะสำหรับเบียร์ พร้อมพงษ์ในวันนี้เบิ่งพี่น้องก็มีน้ำหงน้ำหวยเด้อพุ่นมันก็จะมีน้ำหวยมันก็จะถ่วมบ่จักบ่ฮู้กันเนาะ <laughs> ต้นไม้สวยจังตัวนี้คือ
ทำไมใส่เงินกันเลย
ตัวนี้ต้นไม้งามเนาะตัวนี้ก็มากับหลานจ้าหลานน้อยฮัลโหล
ฮัลโหล
อ้าวลีโอนะจ๊ะ ตอนนี้ฝนก็จะตกแล้วพี่น้องตอนนี้ฝนจะตกแล้ว เหมือนที่มาเบิ่งธรรมชาติพี่น้องมาดูธรรมชาติดูสิ มันเป็นอย่างนี้เบิ่งล่ะมึงละคุณ มึงละพี่น้อง เนาะมันเป็นงาใหม่ที่ ที่ลึกลับมากสำหรับวันนี้มันลึกลับมากเราไม่รู้จะเจออะไรหรือเปล่า มาเห็ดบ่พี่น้องมาหาเห็ดเนาะมาหอกมาหาเห็ดจังสินะเนาะสำหรับเบียร์ พร้อมพงษ์ก็คือหลายๆคนก็ชื่นชอบเบียร์ พร้อมพงษ์อยู่แล้วจึงใดผู้ใดมักชื่นชอบผลงานของเบียร์ พร้อมพงษ์ก็อาจติดตามกันรวมถึงเพลงเนาะก็จะเป็นมิวสิกวิดีโอเนาะแบบเออก็ถาเบิ่งสินะว่าจะเป็นแบบใดแน่ตัวไม่ก็มีแต่ teaser เนาะพี่น้อง teaser มีบอกว่า อ่าตัวหนังสือที่ไม่มีเสียงสินะตัวหนังสือไม่มีเสียงก็จะเป็นแบบใดนั้นบ่มีเสียงก็คือมันอาจจะมีแต่ตัวหนังสือเขาอ่านไปนั่นแล้วก็มีเพลงมั้งเนาะ ต้องรอลุ้นนะจ๊ะต้องรอลุ้นเพราะ teaser มานิดเดียวเองมากแต่ว่าปาดากะจะมาเว่าสู่ฟังนะจ๊ะว่าเป็นแบบใดแต่ว่าตอนนี้เขากะอ่ามาเบิ่งเรื่องของนงของน้ำพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเห็นน้ำบ่นี่คือน้ำมันกะเข้ามาสอกหลีของห้วยเนาะมันก็จะมาแบบนี้แต่ว่าปีนี้น้ำท่านท่วมนะจ๊ะน้ำท่านท่วมอ่ามองนี่ที่ประดาเฮ็ดคลิปเนาะคลิปก่อนหน้านี้คือมาหากบใหญ่เนาะก็จะมีกบใหญ่อยู่นี่อุ้ยตายแล้วหมดจ้าหมดกาด <laughs> มดกัดนะจ๊ะทุกคนมดกัดปลาดานะฮะ โอเคตอนนี้หาเห็ดเป็นน้ำบ่มีเห็ดบอกล่ะหามึงแล้วล่ะ หาเห็ดเบิงนะ
โอ้ย
มีเห็ดที่บอก
โอ้มี
<laughs> บ่มีว่าสั่นนะจ๊ะอ่ะ เนาะมื้อนี้กาพอประมาณแล้วนะพี่น้องสำหรับการเม้าท์มอยเนาะคนดังออนไลน์นั่นคือเบียร์ พร้อมพงษ์ที่เพิ่นกำลังจะมีผลงานเพลงเนาะ ตัวหนังสือไม่มีเสียงอีหยังล่ะบัดนี้อ้าวหมอนี่ <laughs> นี่คือต้นเมาพี่น้องต้นบักเมาแล้วจ้าผู้ใดเคยเห็นต้นบักเมาเนี่ยจ้า นี่จะเป็นต้นอีหยังล่ะนี่เนี่ยจะกินได้เนาะต้นนี้เนาะ
ต้นเมา
ต้นนี้น่าจะเป็นหมักอีหยังหมักตึเพราะว่าแมนต้นนี้จะเป็นต้นดอกเข็มปลานะจ๊ะดอกเข็มปลาที่นี่เม็ดแล้วเนาะมึงติล่ะตัวนี้เข็มปลานะจ๊ะทุกคนเข็มปลาจ้า ตัวนี้คือบักเมาเนาะต้นบักเมาอีหยังก็
เข็มปลากินได้หรอ เข็มปลากินได้ปะ
เข็มป่าเดี๋ยวจ้าลูกกินไม่ได้จ้ามีแต่ดอกไม้ให้เชยชมเนาะ อ่านี่คือจะมี ต้นหมอต้นไม้พี่น้องต้นไม้ใหญ่แห้งต้นไหนก็เลือ <laughs> ของพ่อปะอ่าสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วพี่น้องเวลาเบิดเวลาโอ้ยยังล่ะ
นี่ได้เห็นยังเนี่ย
เห็ดมันปู เนาะร้านเห็ดมันปูนะจ๊ะเห็นเห็นเห็ดมันปูแล้วเนาะอ่าสำหรับวันนี้ไปแล้วนะพี่น้องเด้อ เจอกันใหม่จ้าบาย
บาย